ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC นะครับเพื่อนๆในช่วงนี้นะครับก็ นะครับ ซ่อมรถไปด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตากข้าวไปด้วยนะครับเพื่อนๆตรงโน้นนะครับ วันนี้นะครับเสริมเข้ามาในช่องหัดทำเกษตรยามว่างก็คือการซ่อมรถนั่นแหละนะครับเป็นงานหลักนะครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับ Yamaha Fino หัวฉีดนะครับ Fino FI นะครับมีปัญหา นะครับก็คือไปแก้มาจากร้านอื่นแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆปัญหาก็คือสตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเพื่อนมันจะเป็นที่อะไรจะแก้ไขตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็น Yamaha Fino หัวฉีดนะครับเพื่อนๆที่รับงานเข้ามาเมื่อเช้านะครับลูกค้าบอกว่า รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดบางครั้งบางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับเพื่อนๆนะครับ สาเหตุจะเป็นที่อะไรเดี๋ยวเรามาดูอาการกันก่อนนะครับเพื่อนๆ อันนี้สวิตช์กุญแจนะครับอยู่ในตำแหน่งเปิดนะครับหรือว่า on นะครับ กุญแจเปิดแล้วนะครับแต่ว่าไฟเรือนไมล์ไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆฟิวขาดหรือเปล่านะครับ ฟิวขาดหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเปิดไฟเลี้ยวดูก่อน สัญญาณไฟเลี้ยวทำงานนะครับเพื่อนๆสัญญาณไฟเลี้ยวทำงานเป็นปกตินะครับ ทีนี้ ในการที่เราจะบอกว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เคสกรณีแบบนี้นะครับเพื่อนๆบางท่านอาจจะมองไปถึงรีเลย์สตาร์ทนะครับเพื่อนๆแต่ผมยังไม่อยากให้เพื่อนๆมองไปถึง รีเลย์สตาร์ทหรือว่าเครื่องยนต์นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูมีร่องรอยของการถอดซ่อมมานะครับ โดยปกติแล้วนะครับเพื่อนๆสต็อปเบรกตรงนี้ของ Yamaha Mio นะครับจะต้องมีกิ๊บล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับส่วนฝั่งนี้พังไปแล้วนะครับพังไปแล้วนะครับสต็อปเบรกนะครับสต็อปเบรกหรือไฟเบรกนะครับจะส่งสัญญาณนะครับ ออกคำสั่งนะครับ ออกคำสั่งให้ รีเลย์นะครับออกคำสั่งให้รีเลย์นะครับ เพื่อทำการต่อกระแสไฟไปยังไดสตาร์ทนะครับทีนี้การที่ไฟเบรกนะครับไม่ไปเลี้ยงรีเลย์นะครับ ต่อให้เราต่อสายกาวโดยการกดสวิตช์แค่ไหนรถก็จะไม่ติดนะครับระบบก็จะไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมได้เอาเชือกมัดดึงมือเบรกไว้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นกระจกนะครับ จะไม่มีสัญญาณไฟเบรกติดเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับทีนี้ผมจะลองทำการ นะครับ ขยับสายไฟนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆผมให้เพื่อนๆดูพร้อมๆกันกระจกอยู่ตรงโน้นนะครับ ผมจะขยับสายไฟเบรกนะครับ เห็นไหม นะครับ เพื่อนจะเห็น นะครับที่กระจกนะครับ ไฟจะติดนะครับ ไฟเบรกจะติดนะครับ ถ้าผมขยับสายไฟเบรกนะครับเพื่อนๆ นะครับ ดังนั้น นะครับ ถ้าไฟเบรกติดนะครับ ก็กดสตาร์ทมือได้ นะครับ ไม่อันนี้ น่าจะน้ำมันท่วมไปแล้วแหละนะครับ ผมบิดคันเร่งไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าผมเอาเชือกรัดไว้นะครับ ผมเอาเชือกรัดไว้นะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ปัญหาก็คือเนี่ยไฟเบรกติดๆดับๆนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็คือบางครั้งบางทีนะครับ นี่นะครับ บางทีก็ดับไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ คือบางทีรถขับไปกระโดดหลุม เวลาเลี้ยวมีการดึงรั้งนะครับ สายไฟตรงนี้ไม่แน่นนะครับ ถือว่า ถูกดึงให้หลุดนะครับเพื่อนๆนะครับ ไฟก็เลยไม่ไปสั่งระบบการทำงานของระบบสตาร์ทนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำการแก้ไขนะ ตรงจุดนี้นะครับ ก็คือเปลี่ยนใหม่นั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ปิดกุญแจก่อนเดี๋ยวไฟเบรกหมดนะครับ เดี๋ยวแบตหมดนะครับ แต่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเพื่อนๆก็คือ ผมได้ทำการแก้ไขมาแล้วแหละนะครับเพื่อนๆก็คือ ข้างในสต๊อปเบรก นะครับ นี่นะครับเป็นสต๊อปเบรกหลังนะครับสต๊อปเบรกหลังยามาฮ่า ตระกูลมีโอฟีโน่รถออโต้จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมแกะข้างในให้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือเขาซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ว่าซ่อมไม่หายนะครับเพื่อนๆนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาแกะสต๊อปเบรกกันดูข้างในกันนะครับเพื่อนๆนะครับสต๊อปเบรกพวกนี้มันแกะได้นะครับ ทั้งสต๊อปเบรกหน้าสต๊อปเบรกหลังแหละ แต่ว่าแกะแล้วจะพังไหมอันนั้นก็ <laughs> ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งเด้อนะครับเพื่อนๆนะครับ ข้างในมีอยู่แค่นี้นะครับ วงจรการทำงานของระบบไฟเบรกนะครับเพื่อนๆสายไฟบวกนะครับ เข้า1เส้นนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวกลางนะครับ ตัวกลางนะครับ ก็คือตัวเวลาเรากดเบรกนี่แหละนะครับ เขาจะเป็นตัวตัดต่อกระแสไฟนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยปกติแล้วเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับ ลักษณะการทำงานนะครับ เขาจะอยู่อย่างนี้ เวลาปล่อยเบรกปั๊บเขาก็จะต่อจากไฟสาย A มายังสาย B นะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะไปออกไฟเบรกแล้วก็ไปสั่งงานระบบสตาร์ทนะครับ ทีนี้ ที่เขาทำมานะครับ เมื่อกี้นะครับ เขามีการถอดมาแล้วนะครับ ผมได้ถอดดูแล้วล่ะนะครับ ก่อนที่จะถ่ายคลิปนะครับ คลิปเต็มจะอยู่ในช่องซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับคลิปเต็มนะครับ เนี่ยนะครับเขาไปบัดกรีมานะครับ บัดกรีหัวมานะครับเพื่อนๆนะครับ บางครั้งบางทีการบัดกรีนะครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อวงจรไฟได้เสมอไปทุกครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับ การบัดกรีนะครับอันนี้ก็ นะครับก็ซ่อมแซมมาแล้วนะครับ แก้ไขไม่ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็ต้องทำการเปลี่ยนแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้หลักการทำงานของสต็อปเบรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสต็อปเบรกหน้าสต็อปเบรกหลังนะครับ หรือว่าสวิตช์ไฟเบรกนั่นแหละนะครับ ลักษณะการทำงานเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ เอามาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ นะครับ จะต้องจบที่การเปลี่ยนสต็อปเบรกนะครับ แต่ว่าเขาไปทำร้านอื่นมาก่อนเราแล้วนะครับเพื่อนๆทำแล้วไม่หายนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็คงต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของ ระบบเบรกระบบไฟเบรกนะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวเราไปทำการ เคลียร์ข้าวดีกว่านะครับพึงกลับด้านข้าวนะครับเพื่อนๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นรูน็อตนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นเดือยล็อกนะครับ เดือยล็อกได้หักออกไปแล้วนะครับเพื่อนๆ เดือยล็อกได้หักออกไปแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้เขามีการแก้ไขซ่อมแซมมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ในส่วนเดือยล็อกเราต้องทำการเปลี่ยนหูกระจกยกชุดเลยนะครับ เปลี่ยนชุดนี้นะครับทั้งหมดเลย นะครับ ก็เป็นของมีโอตัวเก่านั่นแหละมีโอฟีโน่นะครับ ใช้ด้วยกันนะครับ ต้องเปลี่ยนชุดนี้ทั้งหมดนะครับ นะครับมีโอฟีโน่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ น่าจะใช้ด้วยกันได้นั่นแหละนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูนะครับ ลักษณะการทำงานของสต็อปเบรกเป็นยังไงนะครับ ของรถทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสต็อปเบรก หน้าเบรกหลังนะครับ ลักษณะการทำงานเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูข้างในครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้ก็ได้ไปทำการซื้ออะไรนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Yamaha Fino ที่ว่าสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าสต็อปเบรกหลังนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เรียกว่าสต็อปเบรกหน้าหรือว่าสวิตช์ไฟเบรกหน้านั่นเองนะครับเพื่อนๆฟีโน่นะครับ ตัวนี้นะครับเรียกว่าหูกระจกหรือขายึดมือเบรกนะครับ ข้างซ้าย เวลาเพื่อนๆไปซื้อถ้าเป็นของฟีโน่ FI นะครับ ให้ใช้คำว่ามีโอตัวแรกนะครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นฟีโน่นะครับฟีโน่คาบูเขาจะไม่มีหูยึดกระจกนะครับฟีโน่คาบูหูยึดกระจกเขาจะไปยึดกับสวิตช์แฮนด์นะครับเขาจะยึดตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นฟีโน่นะครับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นของมีโอนะครับเพื่อนๆนะครับ ขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนหูกระจกหรือว่าขายึดมือเบรกหลังครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆครับ
ในการที่จะทำการถอดหรือว่าเปลี่ยนชุดหูกระจกหรือว่าขายึด มือเบรกนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องทำการถอดนี่แหละนะครับ อันดับแรกนะครับ จุกปลายแฮนด์นะครับ ตามด้วยปลอกแฮนด์นะครับเพื่อนๆจุกปลายแฮนด์รุ่นนี้สวมไว้เฉยๆนะครับ ในตระกูลฟีโน่หัวฉีดนะครับเพื่อนๆก็ตีออกมาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็นะครับทำการถอดปลอกแฮนด์ออกนะครับก็ทากาวมาอาจจะถอดยากนิดนึงนะครับ ใช้ไฟลนๆแล้วก็หมุน นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตามมาด้วย นะครับชุดสวิตช์แฮนด์นะครับ มีน็อต2ตัวยึดประกบหน้าหลังนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็คลายน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ด้านล่างถอดมือเบรกก็ดึงออกมาเลยนะครับ ก็ขั้นตอนการประกอบก็ทำย้อนนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนสต็อปเบรกหรือว่าสวิตช์ไฟเบรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รวมทั้งหูกระจกข้างซ้ายหรือว่าแป้นยึดมือเบรกหลังนะครับ ทีนี้เราก็มาทำการสตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อนๆพอสตาร์ทติดแล้วเราก็จะเช็คไฟเบรกนะครับ ทุกครั้งที่เราแตะเบรกไฟเบรกจะทำงานไหม นะครับ ให้ดูที่ไฟท้ายรถเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ทั้งเบรกหน้าเบรกหลังเราก็ต้องเช็คนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปเต็มให้เพื่อนๆไปดูได้ที่ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกครับเพื่อนๆ